คุณจะไม่เข้าใจว่ากล่องแคบน่าอึดอัด กับท้องฟ้าและทะเลกว้างที่เปิดโล่งแตกต่างกันขนาดไหน จนกว่าจะเคยเข้าไปอยู่ในกล่องแคบและเคยได้ไปถึงทะเลกว้าง คุณจะไม่เข้าใจว่าจิตที่คุกรุ่นด้วยโทสะเรื่อยๆ กับจิตที่เยือกเย็นด้วยเมตตาเสมอๆ แตกต่างกันขนาดไหน จนกว่าจะผ่านมาแล้วทั้งจิตที่พลุ่งพล่าน ขมวดเข้า เขม็งเกลียว ร้อนง่าย กับจิตที่สงบราบคาบ เปิดแผ่ คลายสุด เย็นสนิท เพื่อต่อยอดการแผ่เมตตาเป็นการเจริญสติ สิ่งที่ต้องทำคือไม่เผลอติดสุข แต่ให้มีสติรู้ชัดว่าอะไรเป็นอะไร ตามพระพุทธเจ้าประทานแนวทางไว้ นับเริ่มจากฝึกสังเกตให้เป็นก่อนว่า หัวร้อนจิตร้อนเป็นทุกข์ หัวเย็นใจเย็นเป็นสุข เมื่อเทียบทุกข์เทียบสุขจนรู้ความต่างจนชิน ค่อยเลื่อนระดับไปสังเกตว่าขณะจิตมีโทสะจะพลุ่งพล่าน จิตปิดแคบขมวดมุ่น ขณะจิตมีเมตตาจะสงบเย็น จิตเปิดแผ่กว้างขวาง เมื่อเห็นเปรียบเทียบเช่นนั้นบ่อยๆ สติจะเจริญขึ้นถึงจุดที่รู้ชัดว่า จิตสักแต่เป็นสภาวะตามเหตุปัจจัย สภาวะแต่ละอย่างมีที่มาที่ไปเสมอ จิตแต่ละภาวะไม่เคยเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ตัวเราใช่ภาวะใดภาวะหนึ่งของจิต ไม่มีสภาวะใดสภาวะหนึ่งเป็นตัวเราอยู่จริงๆ เข้าถึงความจริงเช่นนั้นได้บ่อยๆ จิตจะเริ่มล้างความจดจำว่ามีเรา แต่เกิดความจำได้หมายรู้ขึ้นมาใหม่ว่า มีแต่ภาวะต่างไปเรื่อยๆ ไม่เคยมีตัวเดิมและไม่เคยมีตัวใคร ไม่มีใครกำลังเจริญสติดูตัวเอง มีแต่จิตที่เกิดสติรู้ตัวว่า ตนเป็นทั้งผู้ดูและสิ่งที่ถูกดู สิ่งที่มีให้ดูก็แค่ขมวดเข้าบ้าง แผ่ออกบ้าง หาก้อนจิตก้อนใจที่ไร้การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย จากบทความของคุณดังตฤณ